เขตสุขภาพเพื่อประชาชน ถูกจัดตั้งขึ้นตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการจัดตั้งเขตสุขภาพเพื่อประชาชน พุทธศักราช 2559 เพื่อเป็นกลไกการปฏิรูประบบสุขภาพที่มองทุกมิติ ทั้งกาย ใจ สังคม และปัญญา คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน หรือกขป.มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี ปัจจุบันตามคำสั่งคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน หรือกขป.ชุดที่ 3 ที่มีวาระดำรงตำแหน่งระหว่างปี 2568 ถึง 2572 มีผลวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไป การขับเคลื่อนการทำงานที่สำคัญของกขป.นั้น ได้นำความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ และเครือข่ายที่หลากหลายของกขป.โดยกำหนดประเด็นปัญหาด้านสุขภาพร่วมกันของแต่ละพื้นที่ผ่านการบูรณาการทรัพยากร งบประมาณที่มีอยู่ของทั้งภาครัฐหรือเอกชน เพื่อสนับสนุนให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้านสุขภาวะที่ดีแก่ประชาชนในเขตสุขภาพ เขตสุขภาพเพื่อประชาชนทั่วประเทศ แบ่งเป็น 13 เขต โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กขป.แต่ละเขต ได้มีการกำหนดทิศทางยุทธศาสตร์ และการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ โดยประชาชนเป็นศูนย์กลาง มุ่งเน้นการสานพลังสร้างความร่วมมือ และประสานการทำงานร่วมกับหน่วยงานในเขตพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาสุขภาวะที่มีการกำหนดประเด็นร่วมกัน มีทั้งเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการแก้ไขปัญหาสุขภาพที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ ทำให้เกิดการเชื่อมกลไกอื่นๆ นอกเหนือจากเรื่องสุขภาพเข้ามามากขึ้น ต่อจากนี้ไป กขป.จะร่วมกันขับเคลื่อนงานฝ่าวิกฤตเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือ การสร้างสุขภาวะให้เกิดขึ้นในเขตสุขภาพ ซึ่งจะนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำ และยกระดับคุณภาพชีวิตเพื่อประชาชนทั้งประเทศต่อไป